เจ้ปลาทองค่ะ <laughs>
天动万象
อาติแฟค bennett สาย heal ลงยังไงครับ นี่อ่ะ
เบนเนตสายฮิล
เดี๋ยวเปิด status bennett ให้ดูนะ
เบนเนตเนี่ย อ๋อ
bennett เนี่ยค่ะ เวลาเราจะดูว่าเราจะใส่ artifact อะไรอ่ะ ก่อนอื่นเลยนะ ไปดูนี่พรสวรรค์ แล้วเราก็เลือกว่าเราใช้ skill ไหนบ่อยที่สุด โอเคเบนเนตอ่ะไม่ได้เอาออกมาตีธรรมดาอยู่แล้ว ไอ้ท่า E ก็น่าจะเอามาตีอนุธาตุเฉยๆ ไม่ได้ใช้อะไรมากมาย แต่ว่าที่ใช้หลักๆเลยก็คือท่า ulti ถูกต้องไหม พอมาเป็น ulti เนี่ยมันจะ
ใช่
heal ตัวละครทุกตัวที่อยู่ในพื้นที่ที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า 70% นะคะ แล้วก็มันไม่ได้ heal เต็มนะเว้ย อันนี้บางคนอาจจะงงนิดนึงว่าเอ๊ะเชี่ยทำไมอยู่ในวง ulti แล้วมันไม่ heal สักที ถ้าหากว่าเรามีเลือดมากกว่า 70% นะคะ ก็คือไอ้วง ulti เนี้ยมันจะไม่ทำหน้าที่ heal แล้วนะ
มันจะ max แค่70%ของเลือดเรานะ
ใช่มัน max แค่ 70%ค่ะ อ่ะ เมื่อกี้ต่อถึงไหนนะ ที่ว่าใส่ artifact อะไรดี ก็คือมาดูตรงสถานะ skill นี่นะ ความเสียหาย skill เนี่ย อันนี้คือคิดจาก Attack ซึ่งเราก็ไม่ได้สนใจอะไรมันอยู่แล้ว รักษาต่อเนื่อง 10.2% ของ HP สูงสุดต่อวิ แสดงว่าตัวเนี้ยมีผลต่อ HP คืออยากจะ heal แรงเนี่ยต้องนึกถึง HP ก่อนเป็นอันดับแรกเลย และอีกอันหนึ่งนะเดี๋ยวก่อน ที่สำคัญพลังงานธาตุ อันเนี้ยก็คือเราต้องใช้ 60 หน่วยในการกด skill ดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันเรียกว่าใช้พลังงานค่อนข้างเยอะเลย และพอใช้เยอะเราจะต้องไปเน้นไปที่ option ฟื้นฟูเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ artifact เนี่ยส่วนหัว อ่ะอันนี้เผื่อคนไม่รู้นะ ส่วนดอกอะค่ะมันจะล็อกพลังชีวิตนะ ส่วน ขนนกล็อกพลังโจมตีสองอันนี้มันล็อกแหละ แต่ว่าพอมาเป็นส่วนนาฬิกาเนี่ย นาฬิกาถ้าหากว่าเลือกใส่ของเบนเน็ตนะคะ ก็เลือกใส่ได้สองแบบก็คือสาย heal นะ HP ไม่ก็ฟื้นฟูพลังงานค่ะ มีใครใส่ HP ไหม แกใส่อะไรอะ
ไม่ได้ใส่ฟื้นฟูพลังงาน
ใส่ฟื้นฟู
ใส่ฟื้นฟูพลังงานแบบ
ใช่ใช่จะใส่ HP หรือฟื้นฟูพลังงานก็ได้นะ
เพราะว่ามันเยอะ
เพราะว่าเบนเน็ตอ่ะมองว่า <coughs> ใส่ HP ไปใช่ป่ะอย่าลืมนะเราจะเจอสิ่งที่เรียกว่า diminishing return
<laughs> ใช่เพราะว่าอ่ะ
และ
ส่วนถ้วยอ่ะถ้วยเนี่ยต้องใส่พลังชีวิตใช่ไหม
ใช่
ใช่
ถ้วยนี่แทบจะบังคับให้ใส่พลังชีวิตเลยนะคะเพราะว่าหนึ่งคือใส่ไฟไม่ได้ละเพราะน้องไม่ได้เอาออกมาตีไฟอย่าลืมนะเราไม่ได้เอาเบนเนตออกมาตีนะเว้ย ถ้วยดังนั้นนะคะให้ใส่เป็นพลังชีวิต เพราะมันไม่มีไอตัวเพิ่มฮิลมีไหมเหมือนจะไม่มีเนาะ
ไม่มีตัวไม่ต้องแต่มีแต่หัว
ส่วนที่เพิ่มฮิวอะค่ะมีแต่หัวดังนั้นเบนเดตเนี่ยใส่โบนัสการรักษาที่หัวเลย critical เราก็ไม่ต้องการเราไม่ได้เอามาไม่ใช่ว่าเราใส่ critical แล้วมันจะทำให้
อี
ในวงอะมันแรงขึ้น
อยู่แรงขึ้น <laughs>
<laughs> ไม่มีนะทุกคนนะไม่มี
ไม่เลย
แล้วก็
นะ
เบนเนทไม่ต้องใส่โจมตีด้วย
<laughs> ใช่อ่ะเป็นอันเนี้ยอันนี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีคนรู้เบนเน็ตนะคะไอ้ท่า ulti มันอะไอ้ Fantastic Voyage เนี่ย อัตราส่วนโบนัสโจมตี 95%เนี่ยค่ะ มันคือ 95%จากเลขนี้เว้ยทุกคน เลขด้านหน้าเว้ย เลข 865 เลขเนี้ย ซึ่งเลขนี้ได้จากอะไร เลขเนี้ยได้จากตัวสถานะของน้องเลย พื้นฐานบวกกับอาวุธค่ะ อาวุธนี้ ดังนั้นเบนเน็ตอะเราใส่อาวุธที่มีพลังโจมตีพื้นฐานเยอะๆไปเลย เพราะว่าอัตราส่วนไอ้พลังโจมตีที่จะทำให้เราตีแรงขึ้นทั้งทีมเนี่ย ก็ได้จากตัวน้องกับอาวุธแค่นั้น ส่วนข้างหลังอะค่ะ ข้างหลังที่เป็น artifact อะข้างหลังคือสีเขียว ไอ้เลขเขียวนะ เลขเขียวนะทุกคน เลขเขียวได้จากเปิดโบนัส artifact ซึ่งไม่มีผลต่อสัดส่วนการเพิ่มพลังโจมตีของเบนเน็ตนะจ๊ะ เบนเน็ตใส่อาวุธอะไรดี
อาวุธอะไรดีอ่ะต้องถามว่า
มา
มี artifact เซตไหนอ่ะให้แกได้พูดดีกว่าโอเคเชิญครับผมเชิญคุณจปท
เดี๋ยวจปทจะไลฟ์ให้ทีมงานดูก่อนนะคะ
เออ
<laughs> บอกว่าเดี๋ยวทีมงานตามไม่ทันเบนเน็ตนะเบนเน็ตมาวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องเบนเน็ตกันสบู่ดีใครๆก็ว่าดีนะคะเบนเน็ต
ทุกความสำเร็จมีเบนเนทเสมอ
กลายเป็น
เอาเบนเน็ตเขียนไงวะ
กลายเป็นคลิปเบนเนทเฉยเลยอ่ะ
วันนี้เราจะพูดถึงเบนเน็ตใช่เรา
เฮ้ย <laughs>
เบนเน็ตนะเบนเน็ตนะ
ดูปกคลิปก็ด้วยนะ
นะคะเบนเน็ตเนี่ย ถ้าเล่นเป็นสาย healer นะคะ healer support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  ก่อนอื่นเลย เราจะเห็นว่า skill Fantastic Voyage เนี่ยค่ะ มันไอ้นิ้วยกมือเยี่ยมมันว่ายังไงวะ เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยอะไรเดียไอ้ท่านี้นะ มันจะเพิ่ม heal นะคะ มันจะ heal ตาม HP ถ้าหากว่า HP ต่ำกว่า 70% ถึงจะ heal แล้วก็อีกอันนึงก็คือเพิ่ม damage เพิ่มโบนัส damage เพิ่มโบนัส damage 7เมื่อ HP มากเนาะมากกว่า 70% ใช่ไหม
อืมใช่มากกว่า70
แต่ถ้าหากว่าเป็น C1 ปุ๊บเนี่ยมันจะรวบเลย
รวบเลยแล้วก็บวกโบนัสไปอีก20%ด้วย
บวกโบนัส damage อีก 20%ด้วย แล้วพอมาดูตัวนี้ปุ๊บเนี่ย เรื่องเปอร์เซ็นต์ heal เนี่ยค่ะ เราได้จากอะไรบ้าง เราได้จากหัวเพิ่ม heal โบนัสการรักษาค่ะ มันภาษาไทยโบนัสการรักษาใช่ไหม น่าจะใช่เนาะ
ใช่โบนัสการรักษา
ใช่ไหม
ส่วนหัวเพิ่ม heal โบนัสการรักษา แล้วก็พวก artifact เพิ่มเปอร์เซ็นต์ HP ทั้งหลายอะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเพิ่มโบนัส damage นะ ข้อ2เนี่ย มันได้จากอะไร มันได้จาก base ของเบนเนต บวกกับ base พลังโจมตีของอาวุธ รวมๆกันแล้วอะค่ะ ก็คือ status attack ขาว
Status
แต่ว่าถ้าลองสังเกตดูนะ เราจะมีไอตัว status attack เขียวด้านหลัง เดี๋ยวสับมาหน้านี้ให้ดูนะ ถ้าเราเปิดเบนเนตออกมานะคะ กดรายละเอียดเนี่ย มันจะมีนี่เลย พลังโจมตี มันจะมีสีขาวกับสีเขียว สีขาวนะ สีขาวอะก็คือเนี่ย base attack ของเบนเนตแล้วก็ base อาวุธของเบนเนต อาวุธตอนนี้ของเดลใส่เป็นฟาวเนียสค่ะ มันก็เลยสูงขึ้นนิดนึง ส่วน attack สีเขียวเนี่ย มันได้จากตัว อาติแฟคของเบนเนต artifact เนี่ย ไอ790เนี่ย มันคือตรงส่วนนี้เลย เฮ้ย เนี่ยค่ะ พลังโจมตี 14 หน่วยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็นพลังโจมตี 113 จากขนนกเห็นไหมคะ แล้วก็พลังโจมตี 5.3 นี่ก็ใช่ พอมารวมกัน พลังโจมตี 45 พลังโจมตี 11.1 พลังโจมตี 18 พวกนี้พอเราเอามาบวกคำนวณอะไรเรียบร้อยปุ๊บ มันจะกลายเป็นเลข damage สีเขียว เอ้ย มันจะกลายเป็น status สีเขียวที่บวกเข้าไปข้างหลัง ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย ไม่มีผลอะไรต่อ โบนัส การโจมตีที่ได้จาก ulti เลยสักนิดเดียว เนี่ย ตัวเนี้ยนะ อัตราส่วนโบนัสโจมตี 95% เนี่ย ไม่มีผลเลย ดังนั้นนะ ถ้าหากว่าเราอยากให้น้อง buff ได้แรงๆอ่ะ เราต้องใส่อาวุธ base แรง base สูงนะคะ แล้วก็เลเวล
สูงที่หากันง่ายๆ
ใช่
ที่หากันง่ายๆก็แบ็กซอสก็ได้
เลเวล ของตัวละคร โอเค แล้วเรามาดูว่าเราใส่อาวุธอะไรได้บ้าง
ด้วยความที่เบนเน็ตเนี่ยต้องการฟื้นฟูพลังงานในส่วนหนึ่งเนาะเพราะว่าเบนเน็ต ulti เนี่ยถ้าเป็นไปได้อยากให้มันอยู่ตลอดใช่ไหมแล้วเนี่ย candidate อันดับหนึ่งเลยคือ เขาจริงนะ best in slot เบนเน็ตคือนั่นครับ Skyward Blade อาวุธ5ดาว
เป็นอาวุธที่ดีที่สุดของเบนเนต
เบนเน็ตณตอนนี้
อืม ใช่ใช่
อันนี้พูดถึงคอนเทนต์ทั่วไปเนาะไม่พูดถึงนักกอนสปายนะ
ใช่ ถึงโลกทั่วไป
ใช่
อ่ะ
Skyward Blade จะเป็นดีที่สุดสำหรับเบนเน็ตเพราะว่าเป็นอาวุธที่มี base สูง และมีฟื้นฟูพลังงานทุกอย่างที่เบนเน็ตต้องการ
ใช่ครับ
อันนี้คือ
อันนี้
Eye of Artifact ลองนะคะ อันดับหนึ่งเลยคือต้องการ HP อันดับ2คือต้องการฟื้นฟู HP เนี่ยก็คือเอาไปเพิ่มโบนัส heal นะคะ ฟื้นฟูก็คือเราจะทำให้ท่าเยี่ยมเนี่ย ใช้ได้บ่อยขึ้น ใช้ได้เร็ว โอเค เมื่อกี้พูดถึงอาวุธ เมื่อกี้แสงบอกว่าเราต้องการให้อาวุธเนี่ย เงื่อนไขแรกเลยนะ ก็คือเบสสูง
ใช่ status ที่สูง
อันเงื่อนไข2ก็คือฟื้นฟูพลังงานสูง มันมีอาวุธเพิ่มเลือดไหมคะ
ครับ
ไม่มี
ไม่มี ถ้ามีก็
เอ๊ะ
มีแต่อย่าใช้เอางี้ดีกว่า
มีก็สามดาว
มีแต่อย่าใช้
มีก็สามดาวอะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
แต่มันไม่น่าทำมันไม่ได้ไปสอดคล้องอะไรกับเบนเน็ต
ใช่ใช่
เพราะว่าเบสมันต่
พออาวุธ base สูงเนี่ยนะ ตัวเลือกมันก็จะน้อยลง เพราะว่าพอพูดถึงอาวุธ base สูงเนี่ย มันต้องเป็น5ดาวเว้ย
ำทุกคนก็จะมองไปที่5ดาวอุ้ยผมไม่มีทำไงดีครับ
<laughs> โอเคงั้นแล้วเราพูดถึง Best in Slot กันนะคะ Best in Slot ก็คืออาวุธที่ดีที่สุดเนาะ มา เดี๋ยวเรามาไล่ดูกัน เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฮันนี่นะคะฮันนี่เว็บไม่ดีที่เราก็ใช้นะคะ
เรา
<laughs>
เรามาดู
โอเคโอเคได้
สำหรับเฉพาะตัว 5 ดาวนะคะ base เนี่ยดูง่ายๆเลยอควาเรียสูง นะ สูงสุดเลย 48 แต่รองลงมาเนี่ย
สูงสุด
46 46 46 46 อ้าว ไอ้นี่มันของหลุดนี่นะ
ไปดูสามอันล่างไปดูสามอันล่างไปดู
ไม่เกี่ยวให้ดู สามอันล่างไปดูอันนี้ยังไม่เข้าเกมนะยังไม่เข้าเกม อันนี้เข้าเกมคือ3อันบนโอเค อันบนสุดเนี่ยเห็นไหมอควาเรียเนี่ยได้ base สูงสุดแต่ว่า sub-stat มันนะคะ มันเป็น physical damage มันเป็น
จะเป็นฟิสิกส์
damage ขาวเว้ยมันดูไม่มีประโยชน์
ซึ่ง นี่แหละมันข้อเสีย
อ่ะเขาเราก็เลยแบบตัดทิ้งไป ก็เลยจะได้เป็น Skywrath Blade ซึ่งได้ Energy Recharge ด้วย แสดงว่า อาวุธ Best in Slot ของเบนเนตก็คือ Skywrath Blade ง่ายๆเลยคิดอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่ามันได้ทั้งตัว ฟื้นฟูด้วยได้ทั้งไอ้ด้วย วาดรูปแป๊บ Skywrath Blade นะ ก็คือได้ base ถึง 46 นะคะ Energy Recharge ได้ 12หรอ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ Max Status กัน สูงสุดนะคะ 608
608 R1 Energy Recharge 55.1
608 55.1ค่ะเห็นปะคือแบบตอบ
โอ้เยอะนะ55เนี่ย
เยอะ
โจทย์ e 2 ข้อเนี้ย
คือไม่ต้องใส่หัวเลยอะ
ตอบโจทย์จัดๆ อันนี้คือ Best in Slot ของ 4 ดาวนะ เอ้ย 5 ดาวสิหมด
5 ดาว
โอเค
ต้องบอกไปอีกล็อตของเบนเน็ตเลยแหละเอาจริงๆอ่ะ
ของเบนเน็ตไงของ 5 ดาวไง โอเค เรามาพูดถึง 4 ดาวบ้างอ่ะ 4 ดาว 4 ดาวมีอะไรน่าสนใจบ้าง Best Slot ตอนนี้ไอเทมใหม่เป็นดาบสีม่วง ดาบสีม่วง อันดับแรกนะคะ Festering Design Festering นะ Max Base ของมันอยู่ที่ 510 ค่ะ แล้วก็โบนัสฟื้นฟูพลังงาน Energy Recharge อยู่ที่ 45% 45.9 ด้วยนะเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันที่ 2 ที่ดีก็คือ Sacrificial Sword นะคะ เป็น 4 ดาว Sword Sacrificial Sword นะคะ base จะได้อยู่ที่ 454 แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือฟื้นฟูพลังงาน 61.3 สูงกว่า Festering อีกนะ อีกตัวก็คือ Favonius Sword นะคะ Sword อีกแหละ Sword นั่นแหละ อ้าว แล้วถ้าหากว่า base เท่ากันอย่างนี้ Favonius Sword กับไอ Sacrificial ต่างกันยังไงคะ
หลังที่เปิดกาชาครับผม
เฮียอะไรเนี่ยคำตอบคือเฮียอะไรเนี่ย
ต่างกันนั่นไงครับต่างกันตรงออฟรองไงแต่ว่าเป็นยังไงค่อยมาดูเนาะ
ว่ามาเลยสิ <laughs> กำลังจะเขียน
ว่าดูเลยก็ไอ้นี่ไง Sacrificial คือทุกคนรู้จักดาบรี cooldown
อ่า รีคูดาว
ดาบดีคูดาว หลายตัวใช้เช่น
อืม
ฉีฉีสิงฉิวใช้ดาบนี้กัน
อือหือ
เบนเน็ตก็ใช้ได้เหมือนกัน
แต่มันจะล้นไปนะ
อ่ะแล้วอันที่สองอ่ะฟิลเนียสอ่ะ
ดีเลย
แต่วันนี้คือติดคิได้อนุธาตุ
คิ
ได้ธาตุ
คิได้ธาตุ
อ่ะ มีอะไรอีกไหม
มีแค่นี้แหละที่เลยหลักที่เป็น ER มีแค่นี้
แล้วเราเชียร์อันไหนดี
พูดตรงๆเลยเนาะด้วยความที่ว่าถ้าทุกคนอยากจะใส่นาฬิกาเป็น ฟื้นฟูพลังงานแล้วเนี่ย Festering Desire น่าจะดีที่สุด
อืม
ใช่
สำหรับเบนเดตเพราะหนึ่งเดี๋ยวพูดเป็นข้อๆแล้วกันไอ้ Festering Desire เนี่ย พูดตรงๆคือ stat โดยรวมเหนือกว่าเพราะว่าหนึ่ง base สูงกว่าเห็นไหมเรา base สูงเพื่อเราเทาไปทำ ulti แรง
ใช่มันเหนือกว่าที่ base อะค่ะ นี่เลยเนี่ยเห็นไหม510เยอะกว่าชาวบ้านเลยในขณะที่ไอ้ Sacrificial กับไอตัว
เยอะกว่า
Favonius เนี่ยมันอยู่ที่454นะเบสต่าง
ทำง่ายด้วยนะ
ที่ทีเนี้ยที่จะพูดคือตอนนี้หนึ่ง Festering Desire มันฟรีครับ
ๆอ่าถูกต้อง
ขัดห้าด้วยนะทุกคนแรงมาก
ฟรีขัดห้าด้วยเนาะ
ใช
อ่ะ
ขัดห้าด้วยนะ
่
แต่ขอพูดก่อนเอางี้ดีกว่าคือความจริง Sacrificial กับ Favonius อ่ะมันไม่ใช่ไม่ดีนะแต่มันมีจุดอ่อน
อืม จุดอ่อนยังไงเอ่ย
จุดอ่อนที่ว่านี่คือมันไม่ skill มันไม่สอดคล้องกับเบนเน็ตเว้ย หนึ่ง Sacrificial Sword เนี่ย เป็นดาบรี cooldown ทุกคนรู้ดาบรี cooldown คือกดปุ๊บ skill ได้อีกรอบนึงถูกไหม แต่ทีเนี้ย ไอการรี cooldown เนี่ยไม่จำเป็นสำหรับเบนเน็ตเลยเพราะว่า เบนเน็ต skill cooldown มันแค่4วิเว้ยหรือ6วิวะคือ cooldown มันน้อยมากอ่ะ
ใช่ใช่ cooldown มันน้อยมาก cooldown ท่า
คูดาวน้อย
E คือแทบจะกดแล้วก็ต่อได้เลยอะ cooldown มันน้อยเกิน
5 วิ cooldown 5วิ
อ่ะ ดังนั้นไอตัว Sacrificial Sword อะค่ะมันไม่ค่อยสอดคล้องกับวิธีการเล่นกับของเบนเน็ตแล้วส่วนของ Favonius อะคะ
เพราะวันนี้นะครับคือมันต้องคีถึงจะได้ธาตุถูกไหมแต่เราไม่ได้บิวเบนเน็ตเป็น DPS แล้วคุณจะเอาคีมาจากไหนอ่ะ
เอาเวลาไหนไปตีเอาเวลาไหน
ใช่
ไปให้สบู่ตี
ใช่แล้วต้องตีเด็กคีนะตีเฉย
อืม
แล้ว
ไม่ได้ด้วยนะ
ใช่ถ้าบิวมาแล้วแบบคิไม่มีเลยนี่ก็ไม่
อืม
ไม่มีประโยชน์เลย
ค่อยได้
ใช่
ประโยชน์เลยเพราะว่าเราไม่ได้เน้นคิให้เบนเน็ตอยู่แล้วเนาะ
ถูกต้องถูกต้อง อืม
ใช่ทำให้สองดาบเนี้ย
ใส่เข้าไป
คือไม่ใช่ว่าดาบสองนี้ไม่ดีนะคือมีใช้ได้โอเคแต่ถ้าพูดตรงๆคือ skill ไม่สอดคล้องกับเบนเน็ต
ใช่ค่ะก็คือ
ณตอนนี้คือ
สรุปเลยด้วยกันแต่มันจะยาวเกิน Festering Design ตอนนี้ดีที่สุด ฟรีด้วยทำขัด5ได้ด้วย แล้วก็ตอนนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจที่จะทำ Festering Design ทางเกมก็มีโปรโมชั่นคูณ 1.2 ให้กับทุกคนในการทำ Festering Design ให้ถึงเลเวล90 นะคะทุกคน
คนเดียวครับ 1.5 ครับผม
ขายของ ขายของ
1.5 โอเค เห็นไหมคือรีบๆทำ ถ้าหากว่าใครอยากจะปั้นน้องเบนเน็ตน้องสบู่สบู่ดีที่ไปไหนก็จะเป็นสร้างแต่ความสำเร็จ ทำให้ เส้นทางของคุณสดใสก็แนะนำให้ทำเบนเน็ตนะ
เดี๋ยวขอพูดนิดนึงนะถึงก่อนจบเบนเน็ตเบนเน็ตเนี่ยครับเวลามัน heal มันจะเหมือน healer ตัวอื่นที่ว่าอย่างที่เราชินกันมันมีบาบาร่าเนาะบาบาร่าเนี่ยจะ heal ทุกๆ2หรือ3วินี่แหละ
อืม
ก็คือ2-3วิจะบาบาร่าก็จะ heal ขึ้นมา1 tick ฟึบ1 tick ฟึบ ฉีฉีก็เหมือนกันฉีฉีคือเรากด skill E ที่มันเป็นรูปไอ้ลูกบอลหิมะเนาะเราก็จะมี heal ทุกๆ2หรือ3วิ ทุกๆเป็น interval นะ2-3วิแต่เบนเน็ตเนี่ย skill มัน heal ทุกวิครับจากนั้นเลือดคุณจะได้แบบปึ๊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 บเลยเบนเน็ตเนี่ย
ฮิวเร็วแต่ว่าฮิวไม่เต็ม
heal เร็วแต่ heal ไม่เต็มแต่ถ้าคุณใส่มาเดนบิลเลิฟคุณอาจจะ heal ล้น
อืมใช่
ฮิวทีละหมื่น
เพราะเรา heal เร็วมาก
ฮิวทีละหมื่น
<laughs> ตามนี้เลยนะก็คือเบนเน็ตเนี่ยถ้าเลือกใส่ได้ใส่ support นะคะ support นะย้ำนะ support เรายังไม่พูดถึง DPS นะ support ใส่4 Noblesse จะช่วยได้ buff จาก ulti ด้วยตั้ง 20% อันนี้ก็คือเรียกว่ามากดเยี่ยมแล้วก็เปลี่ยนตัวเนี่ยคือ perfect แค่นั้นพอ อย่าลืมนะว่าอย่าทำ C6 นะคะทำแค่ C5 พอนะเพราะถ้าหากว่าเป็น C6 ปุ๊บเนี่ยเราจะตีถ้าหากว่าเรายืนอยู่ในวงเบนเนตเราจะตีเป็นไฟแล้วมันอาจจะเสียโบนัสสำหรับบางตัวอย่างเช่นน้องเคอร์ฉิงที่ตีเป็นกายภาพ น้องจะตีเป็นไฟแล้วน้องก็จะเออ
เออ คือฉิงจีนแล้วก็
นะ
อะไรวะลัก
ความจริงก็มีแค่เนี้ยที่
เลเซอร์
เลเซอร์ใช่
ใช่ใช่
ชง
เลเซอร์
ใช่
หวิน
ใช่ก็คือ
เคย่า
ถ้าหากว่าไม่อยากเล่นอะไรที่มันแบบเสียเปล่าไปอะเรารอใช้แค่ C5 พอแล้วในอนาคตถ้าหากว่ามันมีระบบ reverse down คือเลือกใช้แค่ C5 ได้อะไรเงี้ยค่อยอัพ C6 น่าจะดีกว่า นะจ๊ะ
เนาะ
เนาะ
โน
ไม่งั้นก็ปั้นลาวาวอล์กเกอร์มาใส่อะ
เนาะ
status อันดับหนึ่งที่ต้อง aim นะคะก็คือ HP อย่าลืมนะอันดับสองก็คือ Energy Recharge ค่ะ
เลยจ้า
ย้ำเลยนะคะ Attack ไม่ต้องใส่ ไม่มีประโยชน์เลย
ใส่
สุดๆ ชัดเจนตอบไปแล้วหนึ่งคำถามแล้วก็เหลืออีกประมาณ300คำถาม
คนดู400แล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน400คนเลยเหรอดูอะไรกันเยอะแยะไม่หลับไม่นอน
<laughs> สวัสดีทุกคนนะสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะมาเราไปที่คำถามที่ 2เลยในขณะที่เราตอบคำถามที่1
Happy Birthday ค่ะ
ลองถามที่หนึ่งรอบไปครึ่งชั่วโมง
ย้ำอีกครั้งนะคะทุกคนเดลตอบคำถามทุกคำถามแต่จะตอบละเอียดมากแล้วพอตอบละเอียดมากมันจะใช้เวลานานมากก็อย่างที่เห็นค่ะเดลวาดรูปแล้วก็พูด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 ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันใช้เวลานานนิดนึงแต่ก็จะพยายามตอบให้ครบทุกคนจนกว่าจะจบไลฟ์ ถ้าหากว่าใครแบบเอ้ยเพิ่งมาทิ้งคำถามเนี่ยก็รอไปอีกสักพักนึงเลยนะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือคำถามก่อนหน้าก็จะเป็นคำถามที่ เราตอบแบบละเอียดอะก็จะเป็นประโยชน์ให้คุณนะคุณก็ฟังไว้เถอะนะ
<laughs>
<laughs>